ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ ผมกับก้าวจะตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวันนี้ผมต้องทำภารกิจ หากผมทำภารกิจไม่สำเร็จ ผมจะตัวติดอยู่กับก้าวตลอดกาล หากคุณคิดว่าผมสามารถทำภารกิจได้สำเร็จพิมพ์หนึ่งมาใต้คอมเมนต์เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามมาการคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคก้าวน้องหลังจากนี้เนี่ยเอจะต้องตัวติดอยู่กับพี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเว้ย
ไม่วะพี่
เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเอเห็นรอบๆตัวว่ามันจะมีวง border อยู่เว้ยถ้าสมมติพี่วิ่งหนีเองเอก็จะตาย
เอาเฮ้ยพี่นี่บอกทำไม
<laughs> นี่แล้วทีนี้เองก็จะตายไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะต้องตัวติดอยู่กับพี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าพี่วิ่งหนีเอง
เอออยา <chuckles>
<laughs> เอาล่ะน้องแล้วเราต้องทำอะไรเนี่ยมันให้เรามันไม่มีเป้าหมายเหรอ
เออนั่นดิเฮ้ย
เฮ้ย มันบอกว่าให้หา iron ingot น้องเราจะหา iron ingot จากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ได้หรือเปล่าไหนเราลองไปเดินตามหาดูดิ
เฮ้ยอาจน่าจะมีนะพี่เฮ้ยพี่พี่
ไหนไหนไหน <laughs> ลืมไปเลยลืมไปเลยว่ามีก้าอยู่เอ้ยสวัสดีวัววัวเห็นเหล็กหรือเปล่า
พี่ อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> ไอ้วัวพูดได้ด้วยเฮ้ยนี่ไงน้อง
<chuckles>
iron golem
ไอ้ไอ้ <laughs>
อย่าอย่าน้องใจเย็นๆนึงน้องเราต้องตี iron golem ให้ได้เราต้องต่อขึ้นสามบล็อกเพื่อที่จะฆ่า iron golem เอาไว้น้องอย่าต่อทางมันขึ้นมาดิ
<laughs> โอ้ย
อย่าต่อทางมันขึ้นมาดิ iron golem โอ้ยโอ้ย
<laughs> เฮ้ย
น้องพี่ขอดินอีกบล็อกนึงพี่ขอดินอีกบล็อกนึงดูน้องเออย่าต่อบล็อกนะเออย่าต่อบล็อกนะมันเล็งพี่มันเล็งพี่คนเดียวมันเล็งพี่คนเดียวแค่นี้แหละพี่ก็จะสามารถหา
พี่โอ้พี่
iron ingot ได้แล้ว เอาไว้อย่าต่อ โอ้เกือบตายแล้ว
<laughs> อะไร
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะตายเนี่ย โอ้ยในที่สุดก็ตายโอเคน้องเราได้ iron ingot มาแล้ว
เออแล้วแล้วมันก็ไม่มีอะไรป่ะพี่
เฮ้ยน้องเราได้อะไรเนี่ยชุดเกราะเหล็กนี่เราใส่แล้วเอ้ยไปน้องได้เวลาลงถ้ำแล้วไปไปไปเราไปหาถ้ำลงกันเราไปหาถ้ำลงกัน
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเย้นี่เท่จัด เออ
โอเคน้องก้าวเราก็เดินทางมาสักพักแล้วพี่ว่าเรายังไม่เจอแร่สักอย่าง
พี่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 
<laughs> เจ้าทีน้องพี่เดินรีบไปไหนเราต้องเดินช้าๆนะน้องเราต้องสามัคคีอ่ะตรงนี้มี copper ตรงนี้มี
อ่า
copper
ผมไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมากเลยพี่
มืดหรอ
ใช่พี่ตอนนี้จอผมมันมืดมากเลย
แต่พี่ยังเห็นสว่างเหมือนเดิมเลยนะเว้ยเพราะว่าพี่เนี่ยลง mod พิเศษมาแต่เองรีบเดินมาเถอะก่อนที่เราจะตายกันหมดโอเคพี่ว่าตรงนั้นมันจะไม่ค่อยมีแร่ไงมันทางตันแล้วแต่ถ้าน้อง creeper น้อง creeper creeper น้องเราฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนเฮ้ยเฮ้ยตีไม่ได้
อือ เฮ้ยไอ้ตีไม่โดนอ้าว
เอ้าเฮ้ยทำไมเรายังรอดอะน้องเอ้ยเพราะว่าเป็นเพราะเกาะนี้แน่เลยไปไปไปเราเดินเฮ้ยตรงนี้มีเหล็กตรงนี้มีเหล็ก
เออ น่าจะใช่เลยพี่ แล้วเราต้องภารกิจเราคือหาอะไรวะพี่เราต้องหาอะไรจริง
แล้วก็อาจจะต้องขุดแร่ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบอาจจะมีมีภารกิจโผล่มาเรื่อยๆเลยน้อง
โอ้ยพี่ตีผมทำไม
ไปน้องเราต้องหาแร่ต่อหาแร่ต่อเราจะหาเพชรให้ได้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แต่เราจะเจอเพชรได้ที่ไหนฮะ
ฮะ
อะไรอะน้องพี่ได้ยินเสียงเหมือน Wither เลยน้องมี Wither น้องเร็วเร็วช่วยกันฆ่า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 ปุ๊บปุ๊บเร็วช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีโอ้ยโอ้ยน้องพี่จะตายพี่จะตายเอาฮ่า
โอ้ยพี่พี่เลิกพี่เลิก อะไรอะไรเป็นภารกิจของเรา เฮ้ยพี่อยู่ไหนเนี่ยผมเห็นแต่
และ
obsidian
และเองอยู่ไหนเนี่ยน้องพี่ไม่เจอเองเลยเนี่ยเองอยู่ตรงไหน
ผมก็ไม่เจอพี่เนี่ยพี่อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อแต่เราคุยกันเราคุยกันได้ไงอะน้องแล้วทำไมพี่เดินช้าๆวะเนี่ยเองเห็นอะไรบ้างตอนเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่ลองกด เอฟ ห้า ดูดิ
เอ้าเว้ยทำไมเองติดอยู่กับพี่เนี่ยน้อง
ผมก็ไม่รู้พี่เราทำภารกิจพลาดหรือเปล่าเราห้ามตายหรือเปล่า
หรือว่าเราตายอย่างต่อเนื่องกันไปมันก็เลยติดแบบนี้ตลอดกาลโอ้ย
เอาเฮ้ย
แย่แล้วเราต้องกลับไปหาเพชรใหม่น้องเพื่ออาจจะล้มเลิกภารกิจนี้ไปไปน้อง
โอ้ยหัวผมกระแทก
ไปน้องโอ้ยแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยบ้านใครเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
<chuckles> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอ้ยนึงโอ้ตัวอย่างช้าโคตรช้าเลยเองดูดิ
เฮ้ย ผมมันหนักหรือเปล่า?
ไปน้องช่วยกันตัดไม้เร็วเองทำอะไรไม่ได้นี่ไป
กูจะช่วย กูจะช่วยยังไงวะพี่
โอ้ยเดี๋ยวพี่ตัดไม้เองโอเค
โอ๊ย หัวกูโขกกับใบไม้
น้องอดทนนิดนึงเดี๋ยวเองจะหัวกระแทกกับไม้เราสักครู่ปึ๊บโอเค ไปน้องปึ๊บ
โอ๊ย พี่ เมื่อกี้พี่จะกระโดดทำไมเนี่ย
โอ้ยพี่ขอโทษน้องมันเป็นอุบัติเหตุโอเคพี่ได้โต๊ะเขาแล้วต่อไปพี่จะคราฟเป็นอ่าที่ขุดหิน let's go
พี่ขุดหิน แล้วพี่จะเอาหินมาจากไหน?
นี่ไงขุดไงแต่เองต้องต้องหัวหัวโขกนิดนึงนะน้องนี่นะพี่จะอ๋อไม่หัวโขกไม่หัวโขกไม่หัว
เออไม่โค ง ๆ อา
ปลอดภัยไปปลอดภัยไปอึ๊บโอเค
พี่ ข พี่ โอ๊ย
เองน้องทำไมเองตัวหนักขนาดนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เองกินอะไรเยอะไปเนี่ยเอง
ผมกินช้างไป สองล้าน ตัว
กินช้างสองตัวกูแบบไม่อิ่ม
<laughs>
โอเคมีหมูเออขอโทษนะก้าวพี่ต้องทำอย่างนี้
โอ๊ย ไม่ใช่ผม
อ๋อเหรอนึกว่าเป็นเอง
โอ๊ย มีวิญญาณหมู
วิญญาณ
ด้วย
วิญญาณมันจะมาหลอกพี่วะเนี่ย เอ๊บเอ๊บโอเคเนี่ยเองโคตรตัวหนักอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ครับเรียบร้อยโอเคน้องได้เวลาลงถ้ำกันแล้ว let's go
ว้าย
เจ็บดิน้องพี่อยู่ด้านล่าง
โอ๊ย
โอเคตัวนี้มีเหล็กเดี๋ยวแวะขุดเหล็กแป๊บนึง
แรงกระเทือน แรงกระเพื่อมมันถึงผมเลยพี่
แรงกับเพื่อ อะไรอ่ะวิทยาศาสตร์เหรอ
<chuckles>
ก้าวน้องเราเจอขุดมาสักพักแล้วนะเองไม่เข็ดหลังหรือหิวข้าวเหรอน้องเอาขนมปังไหม
โอ้ เออ ได้เลยพี่ ผมก็หิว ๆ อยู่
แล้วก้าวเองรีบกินนะเองรีบกินเร็วเร็วเร็วกินกิน ไม่ถึงอ่ะ เองกินอะไรเนี่ยเอง
ผมไม่ถึงอะพี่
เองกินดินทำไม
<chuckles>
โอ้ยเจอแต่เจอแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่เจอไม่เจอไอ้เพชรเลยอ่ะเราทำยังไงให้รอดวะเนี่ย
อืมดินมันตกใส่ปากอะ มันหิวอะ เฮ้ย เราต้อง เฮ้ย พี่ไม่เคยเห็นไอ้นี่เหรอ รูปมีมอะ ที่มันเป็นแบบขุดไปเรื่อย ๆ แล้วมันจะเจอเพชรอะ คนท้อมันแบบ หนีพี่หนีจากเพชรอะ
อ๋อเราต้องเราต้องเป็นแบบนั้นนะเราต้องเป็นแบบในรูปนั้นเหรอ
เออ ไม่ ไม่ ต้อง เราต้องไม่เป็นแบบในรูปนั้นสิ เราต้องไม่ท้อสิ
อ่าเราต้องไม่ท้อเราต้องขุดไปเรื่อยๆโอเค
ไม่ไม่มันท้อ ใช่
ทีนี้อ้าตรงนี้มีลาพิษมี <laughs> มีทุกแร่ยกเว้นแร่เพชร
อือฮึ
เรียบร้อยโอ้โหขุดได้เยอะมากเลยนะเนี่ยไปต่อไปเป็นทองเป็นทองมีทุกอย่างเลยเนี่ยยกเว้นเพชร
แต่เราก็เจอนั่น
เฮ้ยนั่นไงน้องเจอเพชรแล้วฮึบฮึบขุดเพชรไม่ขุดเพชร้
เย
เฮ้ยน้องทีนี้แหละเราก็เสร็จภารกิจแล้วแล้วไหนอะ ไหนอะทำไมเรายังไม่เห็นแยกส่วนจากกันเลยเนี่ยเราจะติดกันอยู่เลยน้องไหนไหนเองลองเองลองเอ่อพยายามออกจากตัวพี่ดิ
อ้าวเฮ้ย นี่พี่ อือ
เออเออ
อือ
เอ้ยมันไม่เห็นช่วยเลยอะ
เฮ้ย มันไม่ช่วยเลยพี่
หรือว่าเราต้องติดตลอดกาลเลยที่แบบเราไม่มีภารกิจให้ทำ
โอ้ ไม่นะ
แย่แล้วน้องต้องต้องเดิน นั่นใครอะเฮ้ยนี่คุณเป็นใคร เฮ้ยน้องเป็น Herobrine
เฮ้ยพี่ พี่ <unintelligible> เกือบตายเลยด้วย
Herobrine เฮ้ย สวัสดีครับคุณ Herobrine
แล้วมันไม่ทำอะไรเราเหรอ?
เอาล่ะเหมือนตอนนี้นายเนี่ยได้ทำการตายมากเกินไปจนทำให้ตัวพวกนายเนี่ยติดกัน ทีเนี้ยฉันจะส่งนายไปทำภารกิจร่วมกันเพื่อทำให้พวกนายแยกส่วนกัน
ฮะแยกส่วนกันเหรอน้องเราต้องทำภารกิจอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวผมจะส่งคุณภายในสามสองหนึ่ง
เฮ้ยน้องแล้วเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยทำไม
โอ้พี่
map มันดูคุ้นๆจังเลยอ่ะเองว่าแม้มันคุ้นๆเหมือน map Dropper หรอ
อืม มันคือ มันคือ map อะไรพี่ ผมไม่เคยเล่น
มันเป็นแบบในตำนานอ่ะเนาะที่ว่าแบบเป็นสิบปีที่แล้วว่าแบบเหมือนจะเป็นให้เราลงไปเรื่อยๆอ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ด่านแรกกันเลยโอ้โอ้
อ้าว เหรอ
my god map โคตรเก่าเลยนะพี่คนคิดถึงวัยเด็กเลยแต่เอ๊ะใจเย็นๆนะ
ว้ายพี่หัวผมกระแทก
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคเราต้อง set spawn set day โอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มด่านแรกเลยนะน้องพร้อมไหมในสาม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพี่ พี่ กระโดดก่อนหัวโขก
สอง หนึ่ง
หนึ่ง ไป อ้าว
ไอ้ยเฮ้ยเราต้องเล่นให้ลงเราต้องเล่นให้ลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าวเฮ้ย พี่ ๆ พี่ พี่พี่
ลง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 เน่
พี่ พี่ อา
เรารอดแล้วโอเคน้องเปลี่ยนนิดนึงนะ
โอ๊ย เปียกเลย ไม่เป็นไร ผมใส่เสื้อสงกรานต์
ฮะไม่เป็นไรไปเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าเราต้องผ่านทั้งหมดนี้เลยเหรอโอเคน้องเราได้เวลาด่านต่อไป <laughs> พี่จะพยายามไม่กระโดดนะแต่เอง
โอ๊ย
แต่เองหนักอะน้องเอ้าพี่ไปผิดทางโอเคไม่ต้องมาทางนี้โอ้ยน้องทำไมเองตัวหนักจังเลยเนี่ย
โอ๊ย โอ้ พี่ พี่อะไม่แข็งแรงเอง
โอ้ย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 แล้วน้ำอยู่ตรงไหนน้ำอยู่ตรงไหนน้ำนะโอ้ยน้ำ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 ไหนไหนน้ำมันเนี่ยไหนคือน้ำอ่ะอ๋อพี่เหมือนพี่จะเห็นแล้วเหมือนพี่จะเห็นแล้วโอเคพี่ขอพี่ขอโอกาส
พี่พี่เอ่อ น้ำอยู่ข้างล่างพี่
พี่ขอโอกาสไหมพี่ขอโอกาสไหม
อยู่ อยู่ตรงริม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พี่พี่ ร ระวังโดนดิน
เฮ้บอ่า
<chuckles>
เอาใหม่น้องพี่ขอโอกาสไปอีกรอบนึง
อืม พี่ พี่
ตัวนึงตัวนึงน้องพี่พี่ว่าพี่ทำได้รอบนี้พี่ทำได้รอบนี้พี่ทำได้รอบนี้พี่ทำได้อ่า
<chuckles>
อะไรวะเนี่ยเอาใหม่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 
ไปเรื่อย ๆ พี่ จนกว่าเราจะได้
เราจะอ่าโอเคเราเราผ่านแล้ว
อา ได้แล้ว
โอ้ตายไปตั้งสามรอบ
โอ้ อะไรเนี่ย เราจะผ่านภารกิจไหมเนี่ย
เออจะได้แยกส่วนไหมเนี่ยน้องเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตของเราเหมือนเดิมแทนที่จะมาอยู่แบบนี้
เออ
โอเคเราต้องไปไหนต่อไปไหนอันนี้เลเวลสามโอ้อันนี้เป็นสายลุงเลยน้องแล้วก็ตรงนั้นมีเป็นน้ำโอเคพร้อมนะเก้าเอง
อืม โอ้ ผมเวียนหัวแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวพี่จะให้เองโหลดแบบนี้นะโอเคไหมเองต้องดูโอ้พี่พี่ปกติดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไหมอา
โอ้พี่ อ่า
โอเคแล้วตรงนี้เมื่อกี้เหมือนพี่จะเห็นกล่องนั่นไงกล่องกล่องมีอะไรกล่องมีเพชรด้วยเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอาไว้ แอ็กโชว์ เอาไว้ เฟล็กซ์
เอาไว้เฟลกย่าเอาไว้เฟลกเนี่ยเองก็หนักเลยเนี่ยพี่เดย์โคตรช้าเลย
โอ๊ยพี่
เองพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอยากกินเยอะเนี่ยเองกินเยอะเองอ้วนเลย
เออ โอ้ ผมไม่อ้วน พี่อะไม่แข็งแรงผมน้ำหนักแค่สี่สิบแปด
เอาพี่ผิดเหรอโอ้พี่น้ำหนักสามสิบห้า
เอง ใช่ โอ้
โอ้ยโอ้ยแล้วตรงนี้พี่ต้องลงตรงไหนเนี่ยพี่ไม่เห็นรู้เลยเฮ้ยน้ำน้ำมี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 น้ำอ่าเอ้ยรอบนี้ผ่านแบบง่ายๆโอ้โห
เฮ้ย โอ๊ยน้ำ น้ำมันทำเป็นก้อนเงี้ย
น้ำมันเป็นก้อนรถเลยอ่ะเองดูดิ
<chuckles> เฮ้ย
แล้วเราต้องออกทางไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงทางออกทางออกไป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 เปิ๊บด่านต่อไปกันเลยโอเคต่อไปเลเวลห้าไมเหมืองเหรอ
มีสองก้อน ไหนพี่ น่าจะใช่นะพี่
โอ้โอ้ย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 ปึ๊บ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 หลบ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 พี่พี่ซิกแซกนี่ดูพี่เป็นไงออกแล้วพี่ไม่พลาดแล้วถ้าเรานั่งรถไฟอ่ะเมื่อกี้มีมันจะมีที่พี่เห็นรถไฟผ่านไป
เฮ้ย อุ๊ยพี่พี่ เฮ้ย อา ไม่ต้องขึ้นหรอกพี่
เฮ้ยอยากขึ้นรถไฟไปไหนรถไฟกรรมกรพี่อยากนั่งรถไฟอ่ะ
พี่ เราต้อง โอ้ พี่ไม่อยากแยกส่วนเหรอ?
อ๋อใช่เราลืมไปว่าเราต้องแยกส่วนเราไปกันดีกว่าน้อง Let's go เราไปด่านต่อไปกันเลย
โอ๊ย ขยันโขกเสียด้วย
โอเคด่านต่อไป curtain คืออะไรอ่ะน้องพี่แปลมาอังกฤษไม่ออก
Curtain มันเป็นทรงผมหรือเปล่าพี่?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราพี่รอดโอ้ยรอดรอดรอดเอออ่านี่ไงโห
เนี่ยไอ้ Curtain แปลว่า
บ้านทำไมผ้าม่านที่ไหนผ้าม่านวะ
ผ้าม่าน ไม่มีผ้าม่านไง
แล้วแต่มันเป็นบ้านมากกว่านะน้องเองดูดิมันเป็นบ้านโคตรใหญ่อะ
อ๋อ แค่นี้เองเหรอ
เอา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 นี่เราผ่านแล้วเหรอน้องพี่ก็นึกว่ามันมีอะไรอีก
<chuckles>
โอ้ตอนนี้นะน้องพี่ขอโทษที่พี่ไม่แข็งแรงแต่พี่ต้องวิ่งกระโดด
ตอนนี้ผมชินแล้ว
<laughs> หัวชาแล้วหัวไม่รับการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นต่อไปเป็นซัมโฮอาโคสมีบางรูที่ปิดเหรอหมายความว่าไง
เออหัว
โอ้ยโอ้ยแล้วพี่ต้องลงอันไหนพี่ต้องลงอันไหนเฮ้ยเฮ้ยถูกอันถูกอัน
อา
เฮ้ยถูกอันถูกอัน อ่ะโอเคโอเคเอ่อขวาบนสองขวาบนสองปึ๊บหนึ่ง
อา
สอง สาม อันนี้อ่ะ
อา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ พี่ตายไป ห้ารอบแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพี่ขอโทษน้องพอดีมันก็ค่อนข้างยากค่อนข้างยากอะน้องเองต้องเข้าใจพี่หน่อย เออโอ้ยจะผ่านวันไหนเนี่ย
ไม่รอด สี่
โอ้ยนี่ไงผ่านแล้วโอ้โหนี่ขนาดเดามั่วโคตรเดามั่วอันนี้โคตรมั่วเลย
รอดแล้วผ่านแล้ว มั่วจัด
ไปไปไปด่านต่อไปด่านต่อไป
โอ๊ย ๆ
เราในบอกชินแล้ว
อันนี้มันกระแทกเลยอะ กระแทกกับมุมอะ
โอ้ my god โถส้วม
<chuckles>
Skibidi Toilet น้องดูดิ
Skibidi Skibidi Toilet
ปึ๊บเราต้องจะกลายเป็น Skibidi Toilet Skibidi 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 เฮ้ยเรือเรือเรือ
โอ๊ย
โอ้ยเอ้ยแต่เราไม่ต้องนั่งเรือก็ได้
โอ๊ย <whoops> เหม็นขี้
โอ้โหน้องพี่ว่าอาจจะเป็นขี้ของเองก็ได้แล้วเราต้องขึ้นยังไง
ผมจะไปขี้ได้ไง ผมก็มาพร้อมพี่เนี่ย
อ่าเราอาจจะเคยขี้ด้วยกันมาก่อนไปทางอ๋อ
พี่มาอยู่ข้างล่างหรือเปล่า?
อ๋อทางอยู่ด้านล่างก็นึกว่าต้องปีนออกไปอ่านี่ไงเอ้ยมีไก่มีไก่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีไก่ได้ไงวะ
ทำไมทำไมห้องน้ำถึงมีไก่ตัวเล็กเท่า
ไก่จิ๋ว
มดแต่ถ้าเทียบมันก็จะน่าจะเป็นมดปะ
ห เฮ้ย พี่แล้วทำไม โอ้โฮ ส้วมไม่ดีนะ ส้วมซึมเมื่อกี้
ส้วมซึม <laughs> มีไก่เดินผ่านได้อีกตัวหนึ่ง
<chuckles> ส้วมซึมเพราะว่ามันร้องไห้เนี่ยพี่ เห็นไหม <chuckles> จริง ๆ มันคือน้ำตาของส้วม
อะไรอ่ะเราต้องไปอันนี้เหรอโอ้เมื่อไหร่เราจะผ่านเนี่ยน้อง
ผมจะผ่านยังเนี่ย
หรือว่าเรามาผิดทางหรือเปล่าเราอาจจะต้องมาทางนี้อ่าใช่เรามาผิดทาง
อา
Try to land on the web เขาบอกให้เราลงไปตรงยายแมงมุมโอเคง่ายๆง่ายๆอันนี้ง่ายๆ อ่าง่ายๆแต่เราก็
ว่า อา
โอ้เองตัวหนักไม่พอไม่ต้องมาช้ากับยายแมงมุมอีกเหรอ
<chuckles> อะไรพี่ ผมตัวเบาจะตาย
โอ้พี่เดินอย่างช้าเลยเพราะเองเนี่ยเนี่ยคือยายแมงมุมอ่ะเองลองเช็คหน่อยสิโอ้เองเช็คไม่ได้
เพราะพี่นั่นแหละ
ไม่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 เอ็มเอลจี
เฮ้ยพี่ อะไรอะ
แล้วเราต้องลงไปทางไหนอ่ะ เพื่อเราลงมาตรงนี้โอเคอุ้ยเกือบตาย
จบแล้ว
ฟอร์มอ๋อเขาให้ลงไปเรื่อยๆโอเค ตรงนี้โอเคเขาบอกให้เราลงไปอย่างช้าๆแต่พี่รีบ
อืม อย่ารีบ ๆ ระวังนะ เราไม่ ร รอด ผมบอกแล้ว
<laughs> พี่ขอโทษน้องพี่พลาดเองพี่ขอโทษแต่เราเอาใหม่
ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป ช้า ๆ ได้พร้าเล่มงามนะพี่
ไม่เอาอ่ะพี่อยากได้พักกากๆโอ้ยก้าวน้องพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้พี่ยังกระโดดจากไอ้บ้านนั้นอยู่เลยอ่ะแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่ เออ
แล้วทำไมพี่ขยับไม่ได้เลยอ่ะน้องพี่ขยับได้แต่หน้าเนี่ย
นั่นดิ
แล้ว
เอออ้อเฮ้ยพี่พี่
โอ้ยก้าวน้องไม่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 ไม
เดี๋ยวจะ
่